ครับสวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับพระก็มาแล้ว นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ วาย นะครับพระมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับนี่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับผม
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรัง
ครับผมก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับพระก็ ไปกลับ กำลังเดินทางกลับนะครับ เอฟ ซี นะครับครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้นะ
เอาลงเปล่าเสร็จแล้ว
นะครับ
ตาชาญจะไปช่วยบ่ เดี๋ยวระวังรถตา
อาจารย์ไปช่วยไหนไปอาจารย์ก็อยู่บ้านนี่แหละ อาจารย์อยู่บ้านเหมือนเดิม
เฮ้ยวันนี้วันนี้พระก็น้อยคนใส่บาตรก็น้อยเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากช่องหน่อยฝากช่องให้หน่อยเดี๋ยวให้ดันให้หน่อยค่ะ
นี่ครับ
แม่ครูนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยฝากช่องแม่ครูสมจิตกกตูมด้วยนะคะ
ครับฝากช่องแม่ครู
ช่วยดันดันให้หน่อย
ช่วยดันดัน ช่วยเข้าไป
เพราะเมื่อวานสองสามวันที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า โทรศัพท์มันเสียเกิดอุบิเหตุแล้วกลุ้มใจมากเลยว่าจะทำยังไงก็เลยไป
ของตาก็เมื่อวานก็ขึ้นไลฟ์ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ตาเพิ่งขึ้นมาให้เหน่งทำให้ก็เพิ่งขึ้นได้ไปให้นายโพทำให้ไม่ไม่ได้อ้าวตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
ไลฟ์ไม่ได้แล้วอะ
แล้วก็
ให้ถ้าถ้า
มันไม่ขึ้นไม่เด้งอะไรนอนอยู่นั่นสามวันแล้ว
ถ้า ถ้าหาแม่ครูถ้าหาแม่ครู ถ้าหาแม่ครูขึ้นไลฟ์ได้ก็แม่ครูพยายามขึ้นไลฟ์ยัง
ยัง ยังไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงจำนวนที่
อืม
โอ
ต้องการคือเพิ่ง
้
เครื่องตาเป็นอะไรครับมันถึง
เพิ่งมาไอ้นั่น
เมื่อวานไม่รู้
คลิปนี้ก็ขอจบ
มันบอกว่าไม่ให้เข้ากล้องไม่ให้อะไร
โอ
คือเค้รื่องมันอุบิเหตุ
มันอยากได้ใหม่มั้ง
เป็นแล้ว
นี่
ฮะ
เป็นแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นแล้วได้ถ่ายแล้ว
ซื้ออีก
เน่เน่งทำให้แล้วเดี๋ยวจะไปแล้วพาไปเนี่ยเออ
โอ้ โอ้โอ้ครับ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 
เออพาไปเลยเนาะ
โอ้ใจร้อนแล้ววันนี้วัยรุ่นใจร้อนแล้ว
อันนี้ มันเด้ง
ใช่
มันมันเด้งก็เลยไปเปิด
ไปแล้ว
นะครับไปแล้วนะครับ
ใหม่
เอฟ ซี นะครับ ตาชาญก็ไป
ไปแล้ว
ของไปส่งพระแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่า ตาชาญก็ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ตาชาญก็ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นะครับก็มาดูความงามของดอกไม้กันต่อเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวยๆงามๆของดอกไม้เรานะครับ เอฟ ซี หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาดูความงามทาง ทางสายตากันนะครับนะนี่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับความสวยงามของดอกไม้นะครับหมู่มวลดอกไม้นะ ครับผม นะครับนี่นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับสวยงามนะครับ เอฟ ซี นะครับดอกไม้สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับก็มาดูกันนะครับผมนี่ก็คือรดน้ำทุกวันนะครับ เอฟ ซี อืม ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ อืมครับ สวยสวยไหมครับ เอฟ ซี ดอกไม้นะ นะครับผม นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมไม่ข้ามโฆษณากันนะครับ ขอบคุณนะครับนะครับผม แล้วก็ดูคลิปนะครับดูคลิปสักวันละสองคลิปต่อหนึ่งท่านต่อ ว่าต่อหนึ่งคลิปก็ได้นะครับนะหรือถ้าไม่ตาก็ดูสักวันละสองคลิปต่อหนึ่งท่านก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเสียสละเวลามาดูไลฟ์สดมาดูคลิปกันนะครับ นะครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ และ ไลฟ์คลิปนี้นะครับก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมสวัสดีครับ